สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นำท่านเข้าสู่ช่องโขงชีมูลลุ่มน้ำแห่งชีวิต วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอวยชัยวัฒนา ประธานศูนย์ข้อมูลข่าวสารลุ่มน้ำภาคอีสาน มาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านลุ่มน้ำอีกท่านหนึ่ง ท่านอาจารย์วรพัฒน์ รัตนวราหะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องลุ่มน้ำระหว่างประเทศ หลายลุ่มน้ำ มีงานวิจัย มีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ท่านอาจารย์วรพัฒน์ครับ เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับ ท่าน จับเรื่องน้ำนี่มานานเท่าไหร่และจากที่ไหนบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ราชภัฏรัตนวราหะนะครับ ก็ตำแหน่งตัวนี้ก็มีสามตำแหน่งละเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรแหล่งน้ำโขงชีมูล เป็นคณะกรรมการวิชาการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทย แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ลุ่มน้ำโขงอีสานนะครับ ประสบการณ์ชีวิตผมก็ สอนหนังสือทางด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำนะครับ ในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศสปปลาวนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ สอนที่ กัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับ ผมเคย
เรียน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 แทรกนิดนึงท่านอาจารย์สอนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ คือผมมีโอกาสได้ไปฝึกงาน ที่ประเทศเยอรมันนะครับ ก็ฝึกงานที่แม่น้ำไรน์นะครับ เรื่อง ของ เอ็น บี เอส นะครับ Natural Based Solution แล้วก็ อี บี เอ นะครับ Eco Based Adaptation นะครับ ที่แม่น้ำไรน์กับแม่น้ำแม่น้ำไรน์ในประเทศเยอรมันกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ได้ไปฝึกงานที่แม่น้ำดานูบในประเทศออสเตรียนะครับ ผมก็ได้ มีองค์ความรู้ด้านนี้ระดับนานาชาติ ตรงที่ว่า ทุกอย่างเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยกฎหมาย ในยุโรปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยกฎหมายเรียกว่ากฎหมาย อี ยู
ครับ
อี ยู น้ำนะครับ สมัยก่อนเมื่อสัก ยี่สิบปีสามสิบปีก่อน ผมมีโอกาสได้ไปเยอรมันหลายครั้งนะครับ ห้าหกครั้ง เริ่มต้นนั้น ปัญหาก็คล้ายๆประเทศเรานะครับ คือใช้กฎหมายคนละฉบับ ปัญหาน้ำเสีย ปัญหาเรื่องการปล่อยสารพิษก็มีเหมือนกันครับ ตอนหลังมีกฎหมาย อี ยู ใช้กฎหมายฉบับเดียวกันนะครับ ปัญหาเรื่องสวิตเซอร์แลนด์ปล่อยน้ำเสียมาทางฝั่งเยอรมันก็แก้ได้นะครับ
เดี๋ยวเรียนถามท่านอาจารย์สภาพกายภาพของลุ่มน้ำทางยุโรปกับเรานี่แตกต่างกันไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพแตกต่างกันมากไหมครับ
แตก แตกต่างกันครับ เพราะว่าทางยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่รักษาระบบนิเวศได้ดีครับ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเขาใช้ เอ็น บี เอส นะครับ Natural Based Solution แก้ปัญหามาตลอดตลอดชีวิตของเขานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความตระหนัก ตระหนักเรื่องอาคุณภาพน้ำมานานแล้ว แต่ว่า พอมี หลายๆประเทศใช้แม่น้ำร่วมกัน ปัญหาก็เกิดขึ้น เขาก็เลยหันมาเป็นกฎหมายฉบับเดียวกัน เขาเรียกว่ากฎหมาย อี ยู น้ำเขาก็แก้ปัญหาได้สำหรับประเทศไทยนี้ผมก็คิดว่า
ครับ
เรามีพรบน้ำสองห้าหกหนึ่ง ผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีหน่วยงานราชการที่ดูแล สี่สิบ กว่าหน่วย ก็เหมือนกับมีเจ้าภาพเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าเดินกันคนละแบบ ไม่เหมือนกัน ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ไม่มีใครเขียนกฎระเบียบที่เป็นส่วนกลาง ฉะนั้นผมคิดว่า สองห้าหกหนึ่ง นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทย ที่จะเดินบริหารจัดการน้ำแบบเป็นระบบครับ แล้วก็ทุกคนได้มานั่งทำงานร่วมกัน ทุกกรมกองทุกหน่วยราชการครับ สำหรับระดับนานาชาติที่ผมเข้ามีโอกาสไปร่วม ที่ ในลุ่มน้ำโขงนะครับ อันแรกก็คือ เอ็ม อาร์ ซี นะ
ครับ
แม่โขง River Commission เขาก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้าห้า นะครับ
ครับ
มีองค์โครงการมากมายครับ แต่โครงการที่ผมไปทำเต็มตัว เราเรียกว่า บี ดี พี
ครับ
Basin Development Plan ทำตั้งแต่ปีแรกครับ ตั้งแต่เริ่ม เริ่มโครงการเมื่อสักเกือบ ยี่สิบ ปีผมก็เข้าโครงการนะครับ
นี้อาจารย์ประสบการณ์ทั้งระบบ ลุ่มน้ำโขง แล้ว หลักก็คือเป็นเอกภาพ
ใช่ครับ
ทำไมประเทศไม่ตั้งกระทรวงทรัพยากรน้ำขึ้นครับ
อันนี้เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยครับ
ถ้าตั้งดีไหมครับ
ดีมากเลยครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือหมายความว่าประหยัดงบประมาณนะครับ
ครับ
สอง เราจะได้ทำงานเป็นเนื้อเดียวกัน สาม นะครับ จะได้แก้ปัญหาไปในทางเดียวกัน ครับ ที่เห็นชัดเจนก็คือประหยัดประหยัดงบประมาณมโหฬารครับ แล้วที่สำคัญ ระบบราชการไทยต้องปฏิรูปครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องกระทรวงน้ำจำเป็นอย่างยิ่งครับ ในเมื่อมี
ความเป็นเอกภาพใช่ไหมไม่ต้อง ทำ คนละทิศคนละทางถึงแม้จะมีกฎหมายฉบับเดียวกันแต่อยู่คนละกระทรวง
เราเริ่มต้นถูกต้องแล้วคือมีกฎหมายน้ำ
ครับ
ตอนนี้แหละครับ เราต้องรวบรวมทุกหน่วยราชการมาตั้งเป็นกระทรวงน้ำ ผมคิดว่ามีความจำเป็นสูงมากครับ
ครับอาจารย์ครับ ผมคิดว่าโอกาสเป็นของเราได้ เพราะผมเคยรวบรวมรายชื่อประชาชนตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งเขากำหนด ให้ รวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น ชื่อเสนอกฎหมาย ผมทำเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหนึ่งฉบับ สภาเกษตรกรแห่งชาติอีกหนึ่งฉบับ แต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม รวบรวมเพียงหมื่นรายชื่อครับท่านอาจารย์ อาจารย์คิดว่า ง่ายไหม
คืออย่างนี้ครับ ผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับ ยู เอ็น นะครับ
ครับ
ยู เอ็น ก็บอกว่าคนที่จะทำให้ประเทศเจริญได้ เขาเรียกว่า localization
ครับ
ก็คือคนในท้องถิ่น
ครับ
ทีมท่านอาจารย์ลุ่มน้ำชีทำเนี่ย ผมเคยกล่าวกับท่านอาจารย์โดยตรงว่าเป็นต้นแบบ ต้นแบบของประเทศไทย แล้วก็ที่ผมเข้ามาร่วมทำงานกับท่านอาจารย์ หรือว่ามาศึกษางานเนี่ย ผมคิดว่าทางลุ่มน้ำชีนั้นมีความเข้มแข็งสูงมาก เป็นตัวอย่างที่ดีของ Area Need
ครับ
เป็นตัวอย่างของ ยู เอ็น และเป็นตัวอย่างของ Localization ครับ
คือเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เน้นกระบวนการสื่อสารหลายทาง แล้วก็กระบวนการตัดสินใจด้วยนะครับอาจารย์
คือผมมองคนเนี่ย ผมมองที่เอาพุทเอาคำ
ครับ
อย่างปีนี้ผมเห็นชัดเลยลุ่มน้ำชีนั้น ได้บริหารจัดการลุ่มน้ำชีมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราสามารถบริหารจัดการน้ำท่วมภัยแล้งนะ เราสามารถเก็บกักน้ำได้สูงมาก
ครับ
ก็หมายความว่าในปีนี้มันพิสูจน์เอาคำออกมากับเอาพุทออกมาว่า การบริหารจัดการของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีประสบความสำเร็จ เป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศไทยครับ ก็ผม
คือเขื่อนหลักๆเนี่ยจุฬาภรณ์ก็เก้าสิบห้าขึ้น
ครับ
อุบลรัตน์เก้าสิบเจ็ด
ครับ
เขื่อนลำปาวเก้าสิบแปด
ครับ
ถือว่าปีที่แล้วเราก็เก็บกักน้ำเพื่อทำนาปรังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจังหวัด
ครับ
ปีนี้ก็คิดว่านอกจากนาปรังแล้ว เรื่องประมงเรื่องปศุสัตว์คงจะเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ผมก็อยากให้ตัวอย่างดีๆอย่างเงี้ยได้สร้างเป็นบทเรียนสอนลุ่มน้ำอื่นอีก ยี่สิบเอ็ด ลุ่มน้ำนะครับ เรามี ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำใช่ไหมครับ เป็นตัวอย่างที่ดีของลุ่มน้ำชีเนี่ย มีขอความกรุณาได้ทำเป็นบทเรียนว่าพวกท่านทำยังไง พวกท่านบริหารจัดการข้อมูลยังไง พวกท่านมีการตั้งอนุกรรมการอะไรบ้าง
ครับ
ทำไมถึงประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับของประเทศไทย แล้วผมก็ภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้เข้ามาร่วมกับท่านอาจารย์ครับ
ครับผม นี่คือปฐมบทเบื้องต้นของการที่เราจะบูรณาการความเป็นเอกภาพของลุ่มน้ำในภาคอีสาน ซึ่งมีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสามดูแล
ครับ
ช่วงต่อไปจะคุยกับอาจารย์เรื่องสภาพของลุ่มน้ำโขงว่าทิศทางจะเป็นไง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลุ่มน้ำโขงมีส่วนร่วมกับนานาชาติอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ